ครับผมตอนนี้ผมมาอยู่บ้านสำโรงตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผมหม่องนี้ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสคือกันครับเพราะว่ามันจะมีอ่าคล้ายๆกับว่าเป็นพนังกันน้ำเนาะอยู่นี่ขาดครับแล้วก็เฮ็ดให้น้ำไหลลงไปในทุ่งนาของพ่อแม่พี่น้องอีกฝั่งหนึ่งครับเฮ็ดให้น้ำท่วมนาเขานะฮะเพิ่นบอกว่า ก็บ่รู้ประเมินค่าบ่ได้ละครับผมสิบล้านร้อยล้านก็ว่ากันไปครับผมตอนนี้ อ่าพี่น้องนะครับไทบ้านแถวๆนี้เพิ่นก็ มากันหลายๆครับผมเพิ่นมาหยังครับเพิ่นมาเพิ่นอยากเห็นด้วยตาว่า อยู่นี่เกิดหยังขึ้นแน่นะครับผมหม่องใดน้อที่มันขาดหยังประมาณนี้ไหมครับผม นี่ครับ รถบรรเทาสาธารณภัยเนาะมีหลายๆอย่างครับทุกภาคส่วนของจังหวัดมหาสารคาม กะมาซอยเหลือกันครับผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังครับ อยู่ข้างหน้าครับมีรถแบ็คโฮขนาดใหญ่ครับหลายคันเลยครับกำลังตักดินตักดินปุ๊บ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 อยู่ บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังนะครับผม นี่ครับผมก็คงบ่ย่างไปแล้วครับมันไกลมากเลยหมองนี้นะครับผม ครับ
นี่ได้ละจัดรวมที่แรก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอันอายุพื้นที่มันปะ
ครับ ครับ ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยครับข้างหน้าผมบ่ย่างไปดอกเพิ่นเฮ็ดหยังแน่ครับเนี่ยตอนนี้ครับ มีรถแบ็คโฮหลายๆคันครับ
ก็ ก็เพิ่นก็อัดปล่องที่มันขาดนะครับ
ขาดขาดนี่คือลักษณะของการขาดเป็นแบบไรครับ
ลักษณะของการขาดคือเริ่มแรกเลยนี่มันสิขาดพนังตัวนี้มันเก่าเลยบ่พอน้ำน้ำลอดสะพานมาหัน
อ๋อเป็นเป็นพนังกัน
แมนเป็นพนังกัน ใกล้ๆก็ได้ครับ พนังดังเดิม ครับ
ไกลครับ
เป็นพนังดังเดิม
โอ้ไปยังครับผม
แล้วเขาจะมาเฮ็ดทางหลวงรัดนี้แล้วมันมีสะพานตรงนั้นบ่
อ๋อ ครับผม
สะพานตัวนั้นน้ำก็แช่อยู่เขามาแค่ซ้ำนี้นึง
วันนี้มันแห้ง
วันนี้มันมันหลายเกิน น้ำ
พุ่งลงทงหน้าที่บ้านเลย
เหลี่ยมแมบแล้วครับ
ข้างหลังนี่ขาวคุณเลยแสดงว่ามันลงแห้งหนักเลยบ่
แม่นครับแม่นครับ
โอ้เข้าใจแล้วบัดนี้ทั้งจังหวัดมหาสารคามเมืองซอยอย่างไรครับผม
ก็
เพิ่นเอาอย่างลงไปอัดครับ
เดี๋ยวนี้ก็
เพิ่นหินมันบ่ใส่หินแล้วก็ใส่
แม่นครับสั่งหินมาไอ้ใส่ตะแกรงเหล็ก
ครับโยนลงโยนลง
แล้วก็ เคนยกไปว่างแล้วก็เสาไฟฟ้าจากไฟฟ้านี่เสาสิบสองเมตรนี่
อืม เสาสิบสองเมตรเลย
ครับรุ่นนี่ละสิบสองเมตร
รุ่นรุ่นนี้นะพี่น้องครับนี่ครับข้างหลัง
ที่แรกเพิ่นเก่ามาว่าหลายดอกบัดนี้มื้อหมู่บ้านเฮ็ดทำส่งบ่ไหวมันแคบมันแห้งมื้อคืนเพิ่นเลยสั่งมาอีกห้าสิบต้นเดี๋ยวนี้กองนั่น
อืม ห้าสิบต้นอ๋อครับเดี๋ยวจังไหน
อัดลงห้าสิบต้นน่าจะจบ
ครับผมขอบคุณนะครับผมเอาซอยเป็นกำลังใจครับให้กำลังใจกันแล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะที่อ้ายเพิ่น
ครับ ครับผมครับผมขอบคุณเลยล่ะครับ ครับ
อ่าเพิ่นก็ทำงานหนักมืดมือมันเว้นเลยบ่นี่เมื่อย
ครับครับ
แม่นบ่ครับเดี๋ยวขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับอ้ายครับผม
สวัสดีครับ
อ่าอีกคนหนึ่งเนาะเป็นไงครับเมื่อยวะ
เมื่อยอยู่ครับ <laughs> โอ้ย
<laughs> อันนี้อันนี้พื้นที่นี่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านไอ้บ้านไอ้บ้านสำโรงบ่ครับ
บ้านสำโรงเนาะ
นี่บ้านสำโรงเขตเขตตำบลยางกระแจง
อ่าบ้านสำโรง
เขตตำบลยางท่าแจ้งนี่แหละครับ
ครับผม ครับอันนี้ก็จักสีไว้จังไหนเนาะคนก็อยากมาเบิ้งด้วยตานะผมว่านะ
ครับ ครับผมครับผม
เฮาก็หามเพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นก็อยากเบิ่งว่ามันเป็นจังไดนะเบิ่งแต่ข่าวเนาะแม่นว่าครับ
แมนครับ เออ ครับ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  คนผู้ใดก็จะเขาเจ้าก็จะมาเบิ่งว่ามันเป็นยังไงมันขาดหมองใด
ผมนี่แหละก็อยากมาเบิ่งครับ อืมมัน
สุดหมองใดนะครับ
อืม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 แต่ว่าฟังนี่เรียบร้อยหมด
เรียบร้อยเหมือนแล้วครับ
โอ้โห นักหนาสาหัสครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผมเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังครับผมครับครับผม
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับจากบ้านสำโรงครับผม
เออ
ขอบคุณครับนี่ครับพี่น้องเพิ่นมาซอยให้กำลังใจและกลับมาเบิง นะครับมาเห็นกับตาขอบคุณที่ตามชมคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ